สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ที่หยุดรถไฟจรัญสนิทวงศ์ก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักแล้วก็ชมบรรยากาศกันณที่แห่งนี้นะสำหรับที่หยุดรถไฟจรัญสนิทวงศ์เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่แขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพก็เป็นจุดขึ้นลงรถไฟอีกจุดหนึ่งนะครับที่มีความสะดวกในการเชื่อมต่อการเดินทาง ด้านหน้าที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นสถานีรถไฟฟ้า MRT บางขุนนนท์นะเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นถนนจรัญสนิทวงศ์ก็เป็นจุดเชื่อมต่อในการขึ้นรถเมล์นะครับรถแท็กซี่ และสำหรับทางฝั่งซ้ายของเราก็อาจจะเป็นถนนสุทธาวาสนะที่อยู่เลียบทางรถไฟ สำหรับที่อยู่รถไฟจรัญสนิทวงศ์เนี่ยก็อยู่ในเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับช่วงสถานีธนบุรีถึงสถานีชุมทางตลิ่งชัน สำหรับอาคารของที่หยุดรถนะครับก็จะมีอยู่2ฝั่งฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งที่ลงใต้นะส่วนฝั่งที่เรายืนกันอยู่ก็เป็นฝั่งที่เข้าสถานีธนบุรีนะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเข้าสถานีธนบุรีเนี่ยก็มารอรถไฟฝั่งนี้ อันนี้นะครับตรงเข้าไปทางด้านนี้นะครับประมาณสัก1กิโลเนี่ยก็จะเป็นสถานีรถไฟธนบุรี ตอนนี้เราก็มาอยู่กันบริเวณถนนจรัญสนิทวงศ์นะก็อาจจะมีทางม้าลายนะครับที่สามารถข้ามไปที่หยุดรถฝั่งที่ลงใต้ได้นะครับหรือถ้าจะสะดวกหน่อยก็ข้ามที่สถานี MRT นะครับผมนะก็มีบันไดข้าม ใต้สถานี MRT นะครับก็จะมีจุดขึ้นลงรถเมล์เนี่ยอยู่ทั้งสองฝั่ง ส่วนฝั่งนี้นะครับก็เป็นอาคารที่หยุดรถฝั่งลงใต้นะครับซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมารอขึ้นรถไฟกันที่หยุดรถฝั่งนี้นะ ถนนที่อยู่ด้านหน้าของพวกเรานะครับก็เป็นถนนเลียบทางรถไฟนะไปตลิ่งชันนะครับ ก็จะอยู่เลียบทางรถไฟเนี่ยไปตลอดแนวส่วนทางฝั่งนี้นะครับก็จะไปที่หยุดรถบางละมาดสถานีชุมทางตลิ่งชันนครปฐมราชบุรีนะครับแล้วก็ลงใต้ นี่ก็เป็นป้ายของที่หยุดรถไฟนะ แล้วก็สังเกตคำว่าจรัญนะครับจะลงท้ายด้วยลอลิงซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเหตุผลเนี่ยเพราะอะไรถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับพอรู้นะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ สำหรับตารางรถไฟที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์นะครับก็จะมี QR code ให้สแกนนะเพื่อนๆที่มารอรถไฟก็สแกนไว้ดูได้นะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาชมรถไฟนะครับเข้าออกที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์กันบ้างนะ ขบวนแรกที่เราจะชมนะครับก็เป็นรถธรรมดาที่251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์ ด้านบนนะครับก็มีรถไฟฟ้า MRT เข้าสถานีบางขุนนนท์ด้วย ขบวนนี้นะครับก็ออกสถานีธนบุรีเนี่ย บ่ายโมง 10 นาที วันนี้อัลสตอม 4416 ทำขบวนนะ ก็จอดรับผู้โดยสารเรียบร้อยนะผู้โดยสารเนี่ยก็ขึ้นจำนวนพอสมควรเลย เนื่องจากว่าตรงนี้ก็เป็นจุด เชื่อมต่อนะครับผมในการ ลงรถเมล์รถแท็กซี่นะสะดวก แล้วก็ต่อรถไฟลงไปใต้ได้ สำหรับป้ายต่อไปนะครับก็จะเป็นที่หยุดรถบางระมาด แล้วก็สถานีชุมทางตลิ่งชัน ตอนนี้เราก็มาอยู่อาคารที่รถนะครับฝั่งที่เข้าสถานีธนบุรี แล้วก็มาชมรถ ฟีเดอร์นะครับขบวนที่1116ต้นทางจากนครปฐมปลายทางสถานีธนบุรี เป็นรถดีเซลรางนะตอนนี้ผ่านจุดตัดถนนจรัญสนิทวงศ์มาแล้วนะครับ เข้าจอดที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์ ด้านหน้านะครับก็เป็นมุมเหมือนกับเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะมีความสวยงามแล้วก็คลาสสิกดี เราก็มาชมกันอีกหนึ่งขบวนนะครับเป็นขบวนสุดท้ายในคลิปนี้ รถธรรมดาที่259ธนบุรีน้ำตกนะครับผมไปกาญจนบุรี ก็ได้รถจักรอัลสตอมทำขบวน นะเป็นหมายเลขนะครับ4217เครื่องพิวสติ๊ก ขบวนนี้นะครับก็ขวัญใจนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะไปเที่ยวกาญจนบุรี ข้างหน้าติดกับรถจักรนะครับก็เป็นตู้เขียวสวยงามเลย ขบวนนี้นะครับออกสถานีธนบุรีเนี่ย บ่ายโมง 55 นาที <laughs> ฝรั่งโบกมือ <laughs> Thank you very much ไปต่อไปก็ ที่หยุดรถบางละมาดนะแล้วก็ชุมทางตลิ่งชัน ตลอดปลายทางนะครับจนถึงสถานีน้ำตกจังหวัดกาญจนบุรี นี่นะครับวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศกันนะครับที่หยุดรถจรัญสนิทวงศ์ซึ่งก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่แนะนำนะเพราะว่ามีความสะดวกในการที่เชื่อมต่อ บางคนนั่งรถเมล์หรือแท็กซี่มาก็ ลงมานะครับแล้วก็รอขึ้นรถไฟที่นี่ได้เลยก็ น่าจะสะดวกกว่าสถานีธนบุรีนะผมว่างั้นขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับผมจ่าบอลคนรักรถไฟ สวัสดีครับ